วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป ไลน์ ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ไอ ดี นี้เข้าไปนะคะ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือน ก็เป็นปกติประจำประจำเดือนอยู่แล้ว ถ้าสิ้นเดือนก็แจกในเรทที่มันเยอะกว่าเดิมใครที่ไม่ทันในวันธรรมดาก็เอาใจช่วยนะคะ ก็ขอให้ได้ในวันนี้ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกแล้วยังข้องใจยังสงสัยก็ ค่อยๆดูค่ะ ค่อยๆดู ค่อยๆทำ ค่อยๆศึกษาไป การที่เราอยากได้เงินนะ ไม่ว่าจะเป็นการหาเงินออนไลน์เอง หรือว่าการรับ wallet แบบนี้ การดูคลิปสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเราจ้องแต่จะถามอย่างเดียว มันไม่เกิดประโยชน์หรอกค่ะ ถ้าเราอยากได้เงินฟรี หรือเราอยากรู้อะไรสักอย่าง เราต้องแลกกับการดูคลิป <laughs> ก็คือนุชเห็นน่ะ พี่เห็นว่า หลายคนก็ยังถามนะ โค้ดคืออะไร รับยังไง รับตรงไหน ดูคลิปไหน ก็เนาะ ปวดหัวเนาะค่ะ ปวด ปวดหัวเนาะกับคำถามแบบนี้ก็ ถ้าใครคอมเมนต์ คอมเมนต์มาในแบบนี้ ในแบบที่นุชบอกไปแล้วก็ขออนุญาตไม่ตอบนะคะ ส่วนวันนี้ วันนี้เป็นการแจกสิ้นเดือน วันนี้เดี๋ยวจะสร้างซองให้ทั้งหมด สองซองนะ วันนี้เดี๋ยวจะสร้างซองให้สองซอง ซองแรก ซองแรกนะคะ จำนวนเงินจะน้อยกว่าซองที่สอง ซองแรกนะคะ เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาที โค้ดอั่งเปาของซองแรกก็คือคำว่าแบ่งเท่ากัน พิมพ์ติดกันเลยนะคะ อันนี้คือซองแรก ใครดูจบแล้วได้โค้ดทั้งซองที่หนึ่งแล้วก็ซองที่สองก็จดไว้ พอถึงเวลาที่นุชประกาศในคลิปแล้วก็เข้าไปพิมพ์แล้วก็กดส่งตามเวลาที่บอกนะ ส่วนซองที่สอง ซองที่สองนะคะ เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาที โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในซองที่สองก็คือ ผู้รับ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆ ใครที่ยังถามเพื่อนก็ ก็ ก็ดูคลิปเอา ใครที่ ใครที่ ใครที่ไม่ทันนะคะ ก็ขอให้ทันในวันนี้ วันนี้แจกเยอะกว่าวันปกติธรรมดา ก็ขอให้คนที่ยังไม่เคยได้ได้ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ใครจะได้หนึ่งบาท สองบาท สามบาท ก็ ก็ถือว่าเป็น เป็นการร่วมสนุกกันละกันนะคะ ส่วนใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์ที่มันได้มากกว่าการรับ wallet ฟรีประจำวันก็เข้าดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ เพราะว่าหน้าโปรไฟล์ช่องมีวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ เราชอบแบบไหนเราก็สมัครแบบนั้นนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการแจก wallet ฟรีในเดือนพฤษภาคม ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ